สวัสดีครับพบกับสุรกามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเริ่มต้นกันที่จุดจบ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์โซชาเฉลยแล้วนะครับเหตุผลที่แท้จริงซันโชฟอร์มบูกับแมนยูไม่ใช่แค่ทัศนคติแต่คือการติดเชื้อปริศนาที่ไม่มีใครเคยรู้โอ้ยทัศนคติมันก็ขี่กูนี่คิดว่าเจ้าของเก่งเนาะโอ้ยกูต้องกระชากจังสั้นกูต้องเล่นจังซี่เป็นจังไหนล่ะมีแต่เรื่องกับกุนซื่อมีเรื่องกับบักเท่นฮากบักหัวล้านมีเรื่องกับบักอมริมบัดตอนนี้เขาก็เอาให้ย้ายตัวละบัดตอนนี้ย้ายแบบยืมตัวตอนนี้ก็ไม่มีผู้ใดอยากจะซื้ออ้าวๆไปฟังนะครับบัก โซซ่ามันมาจังไหนอันฟอร์ม อันห่วยที่แท้จริงมันเป็นเพราะหยัง สี่ปีแห่งความล้มเหลวที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับถูกตั้งคำถามมาตลอด ล่าสุดโอเลกุนนาร์โซชา อดีตผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดเผยความลับ ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยที่ไหนมาก่อน ถึงจุดเริ่มต้นที่ทำให้ เจดันซานโช ต้นเดิ้นรนอย่างหนักกับปีศาจแดงนะครับ ก่อนมาถูกเปิดเผยอาการติดเชื้อในหูจุดชนวนหายนะ โซชาคือคนที่ไล่ล่าลายเซ็นเจดันซานโชนะครับโดยค่าตัวมหาศาลถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นดีลเสริมทัพ มาพร้อมกับการกลับมาของคริสเตียโนโรนัลโดแต่แทนที่จะได้เฉิดฉายนะครับซานโชกลับมีฟอร์มที่เชื่องช้าและน่าผิดหวังตั้งแต่แรกเริ่ม ล่าสุดอดีตกุนซือชาวนอร์เวย์นะครับได้ไขปริศนาผ่านทางรายการ The Overlap ว่าปัญหาไม่ใช่แค่เรื่องฟอร์มแต่เป็นเรื่องสุขภาพที่ร้ายแรงกว่าที่คิด เขาโชคร้ายมากก่อนที่เขาจะมาร่วมทีมเขาไปพักร้อนและสุดท้ายก็เกิดติดเชื้อในหูอย่างรุนแรง เขาต้องการโรงพยาบาลและมีปัญหาอย่างหนักในช่วงสิบวันแรกก่อนที่เขาจะได้เริ่มซ้อมกับเราด้วยซ้ำโซชากล่าว ด้วยการเปิดเผยที่ชี้เห็นว่า ดาวเตะรายนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากการ นี่คือการเปิดเผยที่ชี้เห็นว่าดาวเตะรายนี้ไม่ได้เริ่มจากศูนย์แต่เริ่มจากการติดลบและแทบไม่มีโอกาสได้แสดงศักยภาพเลยก่อนที่โซชาจะถูกปลดออกจากตำแหน่ง ไม่มีข้อแก้ตัว ทัศนคติคือฟางเส้นสุดท้าย แม้การติดเชื้อในหูจะเป็นเหตุผลที่น่าสนใจสำหรับการเริ่มต้นที่ย่ำแย่แต่โซชาก็เน้นย้ำว่าอาการป่วยไม่สามารถเป็นข้อแก้ตัวสำหรับการล้มเหลวที่ตามมาทั้งหมดได้ ความตกต่างอย่างต่อเนื่องภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากคือความผิดพลาดที่มาจากตัวซันโชเอง ปัญหาส่วนตัวการมีปัญหากับเทนฮากอย่างเปิดเผยและออกแถลงการตอบโต้ผู้จัดการทีมแบบนั้นทำให้เขาถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่ขาดความเป็นมืออาชีพ ต่อย้ำทัศนคติพฤติกรรมล่าสุดในการไปตอบกลับโพสต์ของมาคัส แรชฟอร์ดด้วยคำว่าเสรีภาพหรือ freedom ยิ่งเป็นตัวอย่างที่ตอกย้ำทัศนคติที่เป็นปัญหาอย่างรุนแรง สรุปคือการติดเชื้อในหูอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เริ่มต้นไม่สวยแต่ความล้มเหลวที่มาต่อเนื่องมานานหลายเดือนและหลายปีจะนำไปสู่การปล่อยยืมตัวในท้ายที่สุดล้วนมาจากความผิดพลาดของตัวเขาเองทั้งสิ้นนะฮะ มึงสิมาติดเสื้อในหูสิแตกหยังมันตคติบ่ดีล่ะพี่น้องเอ้ยมันจะไปแก้ตัวให้มันนะ เตะคือขี้กูเนี่ยกูถามเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ไผอยากซื้อมันดีดอกครับกูเว้าซื่อๆซะ ตอนนั้นก็ดีก็ด่าจักเอียงไปมีเรื่องกับเขาเจ้าไปทัวแรดฟอร์ดอันสิย้ายกับไปอันพิมพ์คำว่าเสรีภาพฟรีดัมโอ้ยตอนนี้เป็นยังไงล่ะไม่มีไผอยากได้จักทีมพี่น้องเอ้ยถูกยืมตัวก็ไม่มีไผอยากจะซื้ออีดี ค่าเหนื่อยกับแพงโอ้ย สัปดาห์ละสามแสนว่าซั่นพวกกูเป็นคนสนับสนุน จำเขากับเจียวอยู่ซั่นกินหรูหาหรูหาลาเนาะมึงเนาะเตะคือขี่นี่บ่เคยสั่งเวียกสั่งงานให้พวกกูเลยกูตามเสียจนกูเมื่อย พี่น้องก็มึงเอาเด้อพี่น้องเอ้ย หน้าชา รอยคีนถึงกับเบปากเบหน้าสวนโซชากลางรายการหลังยกย่องแข้งผีว่าเก่งจนหยุดไม่อยู่ลั่นนั่นไม่ใช่คำชม จัดมาเนี่ยนะรอยคีนบักโซซ่านี่ไม่ได้ขี้แขว นี่คือความขัดแย้งที่ดุเดือดระหว่างสองอดีตตำนานแมนยูรอยคีนไม่พยายามซ่อนความเอื่อมระอาเลยแม้แต่น้อยเมื่อโอเลกุนาโซชาอดีตกุนซือปีศาจแดงเอ่ยปากยกย่องอองโตนี่มาร์กซิยาวอดีตลูกทีมว่าเก่งจนหยุดไม่อยู่ในยุคที่เขาคุมทีมคำชมนี้กลับกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้คีโน่ต้องรีบสวนกลับอย่างเจ็บแสบทันทีถึงกับเบ๊ปาก เก่งมึงคือบ่ได้อยู่กับแมนยูล่ะบักโซซาเอ้ยก็เว้าไปตัวทีบเนาะ คำพูดของโอเล่ที่ทำเอาคีโน่แทบสติแตก ในรายการดีโอแลบนะครับโซชาซึ่งปัจจุบันว่างงานถูกถามถึงกองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้ซึ่งปัจจุบันไปค้าแข้งในลีกเม็กซิโก คำตอบของเขาสร้างปฏิกิริยาตามคาดจากรอยคีนที่วิจารณ์มักซิยาวมาตลอดชีวิต เขามีพรสวรรค์สูงมากในวันที่เขาฟอร์มเข้าฝักเขาเก่งจนหยุดไม่อยู่จริงๆโซชากล่าว ทันทีที่ได้ยินคำพูดว่าในวันที่เขาฟอร์มเข้าฝักรอยคีนถึงกับเอนหลังพิงเก้าอี้และจ้องมองขึ้นไปบนเพดานก่อนจะปล่อยหมัดเด็ดสวนกลับอย่างรวดเร็ว ในวันที่เขาฟอร์มเข้าฝักนั่นไม่ใช่เรื่องดีเลยโอเล่สิ่งที่คุณเพิ่งพูดนะมันหมายความว่าคุณไม่ได้เห็นฟอร์มแบบนั้นบ่อยๆหรอกนะ ตอกย้ำทำไมรอยคีนถึงไม่ยอมจบกับมาร์กซิยาวสำหรับรอยคีนคำว่าเก่งเป็นครั้งคราวไม่ใช่คุณสมบัติของนักเตะระดับแมนยูนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาสับมาร์กซิยาวอย่างไม่ไว้หน้า เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม รอยคีนเคยแนะนำมาร์ซิยาวว่าควรไปเล่นในลีกที่ต่ำกว่านี้เพราะไม่มีคุณภาพมากพอสำหรับพรีเมียร์ลีก คำวิจารณ์สุดแสบเขาระบุว่าเราให้อภัยเขาเพราะเขายิงประตูได้ทุก สิบสี่ ปี เขาทำบอลเสียตลอด ซับแหลกไม่เลือกหน้าหลังเกมแพ้สเปอร์คีนเคยประชดว่าสู้ไปเอาแฟรงค์สเตเปนตันกับนอร์แมนไวท์แซต ซึ่งเป็นนักเตะตำนานยุค แปดสิบ กลับมาเล่นยังจะดีกว่ามาร์คซิยาลเลย บทสรุปของเรื่องนี้ชัดเจนในสายตาของรอยคีนการที่โซชายอมรับว่านักเตะเก่งแค่เป็นบางครั้งบางคราก็เท่ากับว่าเป็นการประณามว่าเขาไม่ดีพออย่างที่คีนเคยยืนยันมาตลอดนะฮะ สิเก่งนะสิแตกยังโอ้ยบักส้นซ่าเออจังเอียงเว้าสิแตก ด่วน ทุ่มสุดตัว ผีแดงพลิกแผนสู่ยุคอินีออสพร้อมเบิกงบ แปดสิบแปด ล้านล่ามิดฟิลด์เบอร์หก เป้าหมายอันดับหนึ่ง สองวงการนะครับแมนยูภายใต้การดูแลของอินีออสสแววกับลำ แผนการซื้อขายครั้งใหญ่นะครับเตรียมทุ่มเงินมหาศาลกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรเหลือราวแปดสิบแปดล้านปอนด์เพื่อปาดหน้าคู่แข่งคว้าตัวเอเลียตแอนเดอร์สัน มิดฟิลด์ดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงจัดนอตติงแฮมฟอเรสต์เข้ามาเป็น เป้าหมายเบอร์หนึ่งในการสร้างแดนกลาง ยุคใหม่ เบอร์หกคนใหม่ทุ่มแปดสิบแปดล้านปอนด์เพื่อแอนเดอร์สัน รายงานล่าสุดจากฟิชเจตนะครับสื่อชื่อดังแดนกระทิงดุสเปน ยืนยันว่าแมนยูพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวระดับทำลายสถิติคว้าลายเซ็นของแอนเดอร์สันในวัย ยี่สิบสาม ปี ที่พัฒนาจากปีกสู่มิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกอย่างรวดเร็ว ดาวรุ่งพุ่งแรงแอนเดอร์สันคือตัวเต็งที่จะได้เป็นคู่หูของดิแคนไรท์ในแดนกลางในนามทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกฟุตบอลโลก เป้าหมายเบอร์หนึ่งแหล่งข่าวระบุชัดเจนว่าดาวเตะรายนี้คือเป้าหมายอันดับที่หนึ่ง ในการเสริมแกร่งในตำแหน่งหมายเลขหกซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังของทีมในการหาตัวแทนระยะยาวของคาซิเมโร่ ปัจจัยที่ขาดการเจรจาสแววราบรื่นเมื่อมีรายงานว่าแอนเดอร์สันพร้อมเปิดรับการเปลี่ยนแปลงและต้องการเข้าร่วมความทะเยอทะยานของสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างแมนยู แผนฉุกเฉินปีศาจแดงถูกบีบกลับลำล่ากองหน้ามกราคม ขณะที่แผนระยะยาวคือการคว้ากองกลางแต่สถานการณ์ฉุกเฉินกลับทำให้บอร์ดบริหารต้องกลับลำแผนการซื้อขายโดยสิ้นเชิง ในตลาดหน้าหนาว วิกฤตกองหน้าแมนยูถูกฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานมาว่า ถูกบีบให้ต้องเซ็นสัญญากับกองหน้าในเดือนมกราคม ล่าสุดเนื่องจากเบนจามินเชสโกดาวยิงที่เพิ่งคว้า มาก็มีอาการบาดเจ็บระยะยาวประกอบกับไบรอันเอมบูโมและฮามัดดิโรต้องไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นทำให้ตัวเลือกในแดนหน้าแทบไม่เหลือเลย ความเสี่ยงตลาดเดือนมกราคมขึ้นชื่อเรื่องความยากลำบากหากแมนยูถูกบีบให้ซื้อจริงพวกเขาอาจจะต้องยอมคว้าตัวเลือกที่อยู่ในอันดับรองลงมาจากลิสต์เป้าหมายที่วางเอาไว้ สรุปคืออินีออสอาจต้องใช้เงินอย่างมหาศาลเพื่อแก้ปัญหาทั้งในระยะสั้น ก้าวหน้าเดือนมกราคมและวางรากฐานระยะยาวด้วยมิดฟิลด์แปดสิบแปดล้านปอนด์ในปีหน้า มีเงินก็ซื้อแน่เว้ยมันแย่ละแดนกลางเนี่ย กูเอาอีหลีซะซื้อมาโหลดบักคาซิมิโลมันก็เริ่มเถ่าละ วางแผนกันเลยแล้วมึงสิให้อัน อันไก่ ไฟล้นหูดากสมอมึงจึงจะซื้อมันก็ได้ของบ่ดีตัวพี่น้องหรือว่าจังไดครับ ด่วนสะเทือนตลาดเชลซีเอาจริงทาบเมนูมิดฟิลด์ลูกหม้อผีแดงหรือสนั่นเจ้าตัวเปิดใจพร้อมย้ายข้ามฟาก เฮ้ย ไปก็ไปซะ บักน้องลาเอ้ย มึงไปกูก็บ่เครียดมึงดอกอยู่นี่มึงก็บ่ได้ลงกูเสือกูนี่มึงบ่ได้ไปฮอดบอลโลกแล้วถ้ามึงอยู่นี่บักเมนูเอ้ย เอาโมริมบ่ได้ใส่มึงเขาบ่มักมึงกูเอาซื่อๆซะพี่น้องให้มันไปซะพี่น้องเส้นซี่อันไปก็ไปกองอยู่หั่นละสิได้ลงอยู่บ่ล่ะเป็นเส้นจี้นั่นกองกลางมันก็หลายคนคือเก่า คิดเอาเด้อใหญ่ล่ะเมนูเอ้ย สองวงการลูกหนังนะครับเมื่อสิงห์บลูเชลซีเตรียมจุดชนวนความเดือดในตลาดการซื้อนักเตะ เมื่อมีรายงานว่าพวกเขากำลังเปิดฉากเจรจาคว้าตัวคอบบี้เมนูมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลจากแมนยูคู่ปรับนุ่มลี ที่สำคัญคือมีข่าวลือว่าตัวนักเตะเองก็เปิดกว้างอย่างมากที่จะย้ายข้ามฟากสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อโอกาสลงสนามและลุ้นติดทีมชาติ เมนูเปิดใจนะครับย้ายหนีผีแดงเมินความบาดหมาง ไซมอนฟิลิปนะครับผู้สื่อข่าวสายเชลซียืนยันว่าทีมของเอนโซมาเรสกา มีแนวโน้มสูงที่จะยื่นข้อเสนอสอบถามถึงสถานการณ์ของเมนูในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ และนี่คือประเด็นที่น่าตื่นตะลึงที่สุดเมนูเปิดกว้างที่จะย้ายมาร่วมทีมเชลซีแบบยืมตัว แม้จะรู้ดีว่าการย้ายทีมครั้งนี้จะสร้างความโกรธแค้นให้กับแฟนบอลไปแสดงแค่ไหนเพราะก็คือนักเตะจากอะคาเดมี่ที่ผูกพันกับสโมสรอย่างลึกซึ้งนะฮะ เหตุผลหลักที่เมนูต้องการย้ายคืออะไร โอกาสลงสนามของเขา เขาต้องการเวลาลงเล่นที่มากขึ้นเพื่อรักษาโอกาสในการติดทีมชาติอังกฤษ ไปลุยสู้ศึกฟุตบอลโลกเนื่องจากกุนซือโรเบน อโมริมยังคงเลือกใช้งานบรูโน่ เฟอร์นันด์สและคาซีเมโรเป็นตัวหลักในแดนกลาง ปัญหาในแดนกลางของเชลซี การบาดเจ็บซ้ำซ้อนของโรมิโอลาเวียทำให้มาเรสกา ต้องการกองกลางคนใหม่เพื่อมาแบ่งเบาภาระของเอนโซ และไคเซโดอย่างเร่งด่วน ผีแดงยื้อสุดตัวไฟเขียวได้ก็ต่อเมื่อหาคนแทนได้ แน่นอนว่าแมนยูนะครับลังเลอย่างหนักที่จะปล่อยลูกหม้อไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับคู่แข่งโดยตรงในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามมีการระบุว่าอมริมอาจจะยอมไฟเขียวให้เมนูย้ายทีมได้ก็ต่อเมื่อสโมสรสามารถหาตัวแทนที่เหมาะสมเข้ามาทดแทนการขาดหายไปของเขาได้ก่อนเท่านั้นซึ่งเป็นการยืนยันไกลๆว่าการย้ายทีมครั้งนี้ มีความเป็นไปได้สูงนะครับ นาโปลีก็คือทางเลือกที่น่าจับตาที่สุดแม้ว่าเชลซีจะเดินหน้าเจรจาแต่นาโปลีก็ยังคงเป็นทางเลือกที่จับต้องได้สำหรับเมนูซึ่งกระตือรือร้นที่จะย้ายไปหาประสบการณ์ในกาโชเซียอิตาลีหลังจากการเจรจามีความคืบหน้าไปมาก สรุปแล้วนะครับการย้ายทีมไปสู่เชลซีก็จะช่วยให้เมนูได้โชว์ฟอร์มต่อหน้าต่อตาโทมัส ตุเคิลเพื่อตั๋วไปฟุตบอลโลก แต่ก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจจากความเป็นคู่แข่งร่วมลีกส่วนนาโปลีก็พร้อมเปิดประตูรอการตัดสินใจครั้งนี้ของดาวรุ่งผีแดงจึงเป็นดีลที่ร้อนแรงที่สุดในตลาดนะครับ เฮ้ย มึงอย่าไปซะเส้นที่กูว่าบักเมนูผู้ด่ามึงไปอนาโปลีพูนมึงสิมาหาเหตุแนวนี่มันเป็นศัตรูกันได้บักอันเมนูเอ่ย จังไรก็แล้วแต่เขาบอกเอามึงแหละครับไอ้มึงโศกดีเด้อ โซซารับไม่รู้เหตุผลรัดฟอร์ดฟอร์มตกกันมันอยู่ก่อนคืนชีพที่บาร์เซโลนา เปิดใจจัดเต็ม มึงสิบ่หูจังได้พวกกูเป็นแฟนบอลยังหูมันอยากมันบ่อยากเล่นให้มันยางเล่นมันเบิดใจ มันคิดว่ามันเก่งมันคิดว่าแม่นอยู่ทีมน้อยมันอยากไปอยู่บาซ่าในใจมันอยู่บาซ่าถ้าคติแบบนี้ อันส้นตีนแตกเขาคิดกันบักโซซ่ามึงอย่าบอกบ่บอกว่ามึงบ่ฮู้ว่าแรดฟอร์ดเป็นหยังคือฟอร์มตก มึงอัน ใส่หัวสมองคิดเลยบักโซซ่ามันฟอร์มตกกับแม่นอยู่เพราะว่ามันขี้ค้านมันบ่อยากเล่นให้มันเบิดใจ มึงเข้าใจอยู่บ่ โอเลกุนาโซจาอดีตกุนซือแมนยูยอมรับยังไม่เข้าใจว่าทำไมแรดฟอร์ดถึงฟอร์มตกหนักกับโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่ยินดีที่เห็นเจ้าตัวกลับมามีความสุขและเล่นได้ดีอีกครั้งกับบาร์เซโลนา โอเลกุนาโซชานะครับกุนซือชาวนอร์เวย์เปิดใจถึงสาเหตุที่มาคัส แรชฟอร์ดนะครับกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ที่ทำผลงานได้น่าผิดหวังนะครับในช่วงหลังๆที่อยู่กับแมนยูก่อนจะกลับมาแจ้งเกิดใหม่ เมื่อย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ ดาวเตะที่ชาติอังกฤษนะครับแทบหมดอนาคตกับปีศาจแดงนับตั้งแต่ที่โรเบนริมเข้ามากุมเงียนโดยเขาโดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับทั้งแอสตันวิลล่า ช่วงครึ่งซีซั่นหลังเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาล่าสุดก็โดนปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวกับบาร์เซโลนาช่วงซัมเมอร์นี้ และทำงานได้อย่างโดดเด่นกับการเล่นในสีเสื้อเลือดหมูน้ำเงินนะครับ แรชฟอร์ดเคยเป็นนักเตะตัวความหวังของทีมแมนยูสมัยที่โซชากุมเงียนนะครับโดยเขาได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องพร้อมกับผลิตผลงานตะบันไปถึงห้าสิบห้าลูกจากทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้าเกมพร้อมกับทำสามสิบหกแอสซิสต์ขณะเดียวกันสมัยที่เล่นกับเอริกเทนฮากและโชเซ่มูรินโญ่และซี่ยังคงเป็นผู้เล่นตัวหลักของแมนยู โซชายอมรับว่าเขาไม่สามารถระบุสาเหตุที่แน่ชัดได้ว่าทำไมแรชฟอร์ดถึงเริ่มมีปัญหาในการเล่นกับแมนยู แต่ระบุนักเตะไม่ได้รู้สึกสนุกกับการเล่นฟุตบอลอีกต่อไป นอกจากนี้ยังเผยต่อไปว่าตนไม่ได้พูดคุยกับราซี่เป็นการส่วนตัวนับตั้งแต่ที่เขาออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมไม่ได้คุยกับมาคัสนับตั้งแต่ที่ผมอำลาทีมผมส่งข้อความไปหาเขาบ้างนิดหน่อยตามสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเขาแต่คุณคงเห็นแล้วว่าเขากำลังมีความสุขกับบาร์เซโลนาในเวลานี้มันดูเหมือนว่าเขาไม่มีความสุขกับตัวเองผมไม่คิดว่าแค่กับแมนยูที่ไม่มีความสุขแต่รวมกับทุกๆสถานการณ์ด้วย แรงกดดันต่างๆนั้นมันมีมากมายและแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันเราไม่มีทางรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักเตะบ้างบางทีพวกเขาเดินเข้ามาในตอนเช้าแล้วดูอารมณ์ไม่ดี หน้าที่ของผู้จัดการทีมก็คือต้องถามว่าเป็นอะไรไปฉันเห็นนะว่ามีบางอย่างไม่ปกติเราไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเราก็แค่อยากให้เขาทำผลงานให้ดีที่สุดเขาเป็นนักเตะที่เหลือเชื่อเมื่อเขาอยู่ในฟอร์มและมีความสุข เขาเต็มไปด้วยพลังและผมกลับไปพูดถึงเออร์ลิง บราท์ ฮาแลนด์เขาก็เป็นคนที่แสดงพลังงานออกมาตลอดเวลา ทุกครั้งที่อยู่ในสนามเขาแสดงเห็นถึงความกระตือรือร้นและพลังและมันเป็นเพราะอะไรล่ะชีวิตส่วนตัวหรือโปรแกรมแข่งขันที่ถี่เกินไปหรือไม่เราไม่รู้แน่ชัดแต่สิ่งที่แน่คือเขาคือฮาแลนด์สามารถหาสมดุลที่เหมาะสมได้แล้วโซชาระบุนะฮะ เฮ้ยมึงสิมีเรื่องให้หยังคิด พี่น้องกูถามเนี่ยบักแรดฟอร์ดเนี่ยมันมีหยังให้คิดดอก อันเงินก็มีหลายมึงมึงพวกกูดิกินน่ะทั้งยากหาเช้ากินค่ำอยู่กูเครียดกูสิตายหัวกูสิล้านแล้วมึงมึงมึงหูอยู่บอกบักแรดฟอร์ด มึงเนี่ยเป็นนักฟุตบอลนั่นมีเงินหลายแทนที่จะมีความสุข กูบ่เชื่อดอกว่ามึงนั่นคิดหลายเรื่องอื่นมึงบ่มักโคตรนั่นล่ะกูหูอยู่ดอกบักเทนฮากน่ะมึงบ่มักอาโมริมมึงก็บ่มักดอกมึงก็เลยเตะเงี้ยๆแง่ๆนั่นแหละบักฮามึง อีกอย่างนึงมึงอยากไปแต่บาร์เซโลนากูหูอยู่บักแรดฟอร์ด หักหลังเข้าไปทั่วทีบโอ้ยบักหามึงเอ่ย นี่คือข่าวแมนยูนะฮะท่านผู้ชมบ่นไปเยอะแล้วช่วงเช้าวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ